Multi-Mission Portal M M P ของเรือดำน้ำ A ยี่สิบหก จากสวีเดน คือประตูอเนกประสงค์ขนาดใหญ่พิเศษ ที่ติดตั้งอยู่บริเวณหัวเรือ ซึ่งเป็นนวัตกรรมสำคัญที่สุดของเรือรุ่นนี้ พูดง่ายๆ มันคือช่องเปิดขนาดยักษ์ ที่ทำหน้าที่ได้สองอย่างหลักๆ คือ เป็นประตูให้หน่วยรบพิเศษ ทีมหน่วยซีลพร้อมยุทโธปกรณ์ครบครัน สามารถใช้ช่องนี้เข้าหรือออกจากเรือใต้น้ำได้อย่างรวดเร็วและปลอดภัย เพื่อทำภารกิจแทรกซึมโดยเฉพาะ เป็นโรงเก็บโดรนใต้น้ำ ใช้สำหรับปล่อยและเก็บกู้ยานใต้น้ำไร้คนขับ หรือ UUV ขนาดใหญ่ เพื่อส่งไปลาดตระเวน ต่อสู้กับทุ่นระเบิด หรือทำภารกิจเสี่ยงแทนมนุษย์ จุดเด่นที่สุดคือ M M P ถูกออกแบบมาเป็นส่วนหนึ่งของตัวเรือเลย ไม่ต้องติดอุปกรณ์เสริมเทอะทะภายนอก ทำให้เรือดำน้ำ A ยี่สิบหก ยังคงความเงียบและคุณสมบัติล่องหนไว้ได้อย่างสมบูรณ์ M M P เปลี่ยนเรือดำน้ำนักล่าธรรมดา ให้กลายเป็นฐานทัพเคลื่อนที่ใต้น้ำที่สามารถปรับเปลี่ยนภารกิจได้อย่างหลากหลาย และคาดเดาได้ยากครับ